โอเคครับวันนี้จะมีถ่าย เอ็ม วี นะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านผมนะ แล้ววันนี้จะมีถ่าย เอ็ม วี ที่ขนอมนะครับแล้วตอนนี้ก็ อยู่ตากล้องนะอยู่กันสามคนผมวันตากล้องนะเดี๋ยวจะไปดูที่ประตูนะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้เราก็กำลังรอรอแม่นะเพราะเดี๋ยวแม่ผมจะเป็นคนไปส่งผมที่ประตูนะครับแล้วตอนนี้แม่เราก็มาถึงแล้วนะ ตอนนี้จะเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับแล้วว่าฝนด้วยเลยถ่ายไปเลย ตอนนี้มันฝนจะตกนะทุกคน ตอนนี้บ่ายโมงห้านาทีนะบ่ายโมงห้านาทีเพิ่งออกจากบ้านนะ คือพวกเราอ่ะนั้นรวมตัวกันประมาณ ประมาณบ่ายสามถึงสี่โมงนะต้องรอเพื่อนคนหนึ่งด้วยนะครับมันยังเรียนอยู่นะแล้ว ต้องรอสี่โมงมันเลิกเรียนนะแต่ว่ายังไงเผื่อผมจะให้มันแบบว่าออกมาก่อนเวลาประมาณนี้นะแล้วน่าจะถึงนี่สักประมาณบ่ายโมงน่าจะบ่ายโมงครึ่งได้นะครับ เดี๋ยวยังไงถึงประตูเดี๋ยวอ่านอีกทีนะเดี๋ยวให้ตากล้องเก็บแบบว่าบรรยากาศข้างทางอะไรประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้แม่ผมแกขับเลยนะครับต้องเดินไปนู่นไกลมาก แต่ว่าโอเคนะครับตอนนี้เรากำลังโทรหาเพื่อนให้ลงมาเปิดประตูให้นะคือตอนนี้ถึงหน้าประตูแล้วนะครับฮัลโหลเต้ยอ้าวยอดทราบเฮ้ย
กูไม่ไหวก่อน
โอเคนะตอนนี้เราจะขึ้นไปดูข้างบนว่ามีใครอยู่บ้านหรือเปล่านะ บ๊ายบาย นี่ครับตอนนี้อยู่พี่ปายครับโอ้ไม่มีใครเลยต้องใครมาก็ได้เดี๋ยวยังไงถ้าทุกคนเสร็จตอนนี้พี่เขาหมายว่าอาบน้ำอะไรอย่างนี้เหรอครับเดี๋ยวยังไงเก็บบรรยากาศสักนิดหน่อยเดี๋ยวยังไงมีอะไรมาอัพเพิ่มเติมผมจะมาอัพนะเจอกันครับ
แล้วพี่กูนึกว่าไอ้วันมา
ตอนนี้มีสมาชิกใหม่ลงมาอีกคนนะครับนี่
เยอะอยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับ
ฮะคนไม่มีอะไรประกาศว่า
บังกล้องหน่อยพี่นี่นี้มาครับเมื่อกี้อาบน้ำอะไรมานะตอนนี้เรา
แล้ว ส่วนคนที่มีไม่เคยจะขาดมัน
อัดเพลงนะเดี๋ยวอัดเพลง
ประตูมาไปเช่ากัน
อีกสักเพลงนะแล้วเดี๋ยวรอเวลาเพราะว่าตอนนี้หัวเซลยังไม่ตื่นนะครับ
พูดอยู่ที่นี่เป็น ฟังก็เป็น
ตอนนี้ไอวินยังไม่ตื่นเลยนะยังหลับอยู่เลย
คำพูด
แต่ยังไงมีอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวเพิ่มเติมนะครับผมอัดเพลงกันก่อน
เราให้ถึงเรียแม่เจอกำแพงมาแมจิ
โอเคนะครับแล้วตอนนี้ เซลตื่นแล้วนะครับอ่าตอนนี้ตื่นคิวแล้วครับแต่ตอนนั้นก็แปลว่าไปบ่ายสามนะแต่ว่าแกเพิ่งตื่นนะ
ก่อนจะมีมันนี่กูรู้สู้กับคนลำบาก
มาครับมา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 
และกูสู้กับมันจริงด้วยเทหมดหน้าตา
ลิศพี่ลิศอ่ายังลิศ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 
คนเสียแทนที่เพื่อนแกมากัน
นี่นะครับนี่ครับ
ยังเหลือ
ไอวินนะไอวินตื่นแล้วนะครับเออหัวเซิร์ฟหัวเซิร์ฟหัวเซิร์ฟไม่อาบน้ำเดี๋ยวไปก่อนยังไม่เสร็จเรียบร้อยเตรียมพร้อม
พี่เอาขาสั้นไปตัวหนึ่งชุดหนึ่ง
น่ารักมากเลยฮะ โอ้นี่นะครับแบบว่านะครับดูเจียทำอะไรกัน ไม่
ของพี่มีพี่บินแล้วก็พี่แล้วก็ใครไปกับพี่บ้างน้องตุนเนี่ย
ไปเลย
สามคน ข้างหลังของใครอะของพี่เหรอ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันแล้วนะ
มีมีมี
เบาไอ้เบาถ้ามึงนั่งรถอยู่คันนึงนะมึงอย่าลืมถ่ายด้วยมึงอย่าเดินทางให้มาถ่ายด้วยให้มาถ่ายหน่อย อะไรอะไรโอเคตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางกันแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ในรถพี่ลิศนะครับหรือจางลิศนั่นเอง พี่ลิศถามมาเช็คเช็คอินกับกล้องหน่อยเย้เดี๋ยวเราจะเดินทางคันข้างหลังนะครับอยู่ข้างหลังไม่รู้แพนไปเห็นหรือเปล่าไม่น่าจะเห็น อยู่ข้างหลังอีกสองสามคันนะครับตอนนี้เรากำลังจะไปรวมตัวกันที่แมคโครเพื่อจะไปหาอะไรกินหรือไปทำอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวเจอกันอีกทีเดี๋ยวว้าไปตรงนู้นนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่แมคโครนะตอนนี้เรากำลังจะมาซื้อของนะพวกตอนนี้เรากำลังจะไปซื้อแบบว่า ของที่แบบว่าละลื่นคอนะครับ ตอนนี้เราเดินมาข้างหลังเลยไปข้างหลังหน่อยตอนนี้กำลังฝั่งโน้นยุ่งกับหมานะ ฝั่งโน้นแบบว่ายุ่งกับหมาตอนนี้เรากำลัง ตอนนี้รถเราเราประกาศตัวเป็นโค้ดแก๊งแล้วใช่ไหมอ่ะพูดกับเขาหน่อยได้ละ รถรถคันเราประกาศตัวเป็นโค้ดแก๊งหรือเปล่า บิ๊กบีบิ๊กบี โอเคนะตอนนี้เราก็จะเข้าไปเราซื้อของข้างในนะแล้วเดี๋ยวว่าได้อะไรแต่ว่า ตอนนี้เขาน่าจะคิดว่าผมอ่ะจะเอาไปเอากระเป๋าเขานะเขาไม่ฝากว่าอยู่ข้างในหมายเลขสามสิบอยู่ข้างในหมายเลขสามสิบ
เอเคอะไรครับเนี่ย เอเคอะไรครับพี่
อันนี้ยังเจครับใช่ใช่ใช่ เราจะเลือกซื้ออะไร แต่ว่าเราถ่ายไม่ได้นะครับเพราะว่าติดสปอนแต่เราจะรีวิวแบบเล็กๆว่ามันคืออะไร อุ้ยไปทางโน้นไปทางโน้นตอนนี้เราอยู่ในล็อกนี้นะแต่ก็ลุ้นเอาเราจะซื้ออะไร อ่า ปิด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  โอเคนะครับตอนนี้เราก็กำลังเลือกซื้อหมูแล้วหลังจากที่ได้ไปดูในโซนแบบว่าโซนละลื่นคอมาแล้วเลือกซื้อหมูแล้วตอนนี้เราเจอหน้ากากให้คุณตะวันนะหน้ากากให้คุณตะวันใส่นะครับ นี่เป็นไงใบนี้เลยใส่เป็นอิโนสุเกะ นะ ประมาณนี้มีอะไรเยอะเดี๋ยวซื้ออะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวว่ากันว่าจะมีอะไรอีกเดี๋ยวอัปเดตเพิ่มเติมกันครับ โอเคนะครับ และตอนนี้ก็เดินทางมาสักพักแล้ว ตอนนี้ก็ห้าโมงสิบสี่นาทีแล้วนะ นี้ก็ฝนตกนะครับฟ้ามืดเหมือนกันเมื่อกี้เราไปรับพี่มาไปรับพี่ชายมาแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะลืมถ่ายไม่ใช่อะไร โอเค ไปที่เตอร์ตอนนี้มาหาความรู้สึกหน่อยตอนนี้ง่วงยังครับง่วงไหม ง่วงไหมครับ อ่ายัง เอาไว้ อ่า คนขับยังไหวนะ ชิล ชิลยังชิลตอนนี้ยังชิล โยกจัดตอนนี้โยกจัด ข้างหลังก็ยังตามกันมานะ แต่ว่าไม่รู้หายไปไหนคันนึงนะ อยู่ยังไงมาอัปเดตต่อนะครับ โอเค โอเคตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่เซเว่นแล้วที่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ ที่ที่พี่น้องๆเราแกเข้าไปข้างในกันหมดแล้วนะครับแล้วเราจะตามเข้าไปแล้วเราก็ดูว่าเราจะได้อะไร มาบ้าง ว่าซื้ออะไรนะเพราะว่า ไอ้ที่ของแล้วเลื่อนคอสรุปแม่งต้องรอห้าโมงนะเพื่อน
เซเว่นเขาห้ามถ่ายนะ
ใครบอก ใครบอก ไม่นะต้องทำเดี๋ยวรู้ต้องเลยแล้วต้อง ต้องเลย ติดตามในเปิด
ที่ไปดูที่บ้าน
ซื้ออะไรนี้ซื้อแค่หน้าของน้ำเปล่าเดี๋ยวเราจะซื้ออะไร โอ้ยนะของประจำที่เราต้องซื้อขาดไม่ได้นะครับ
เยลลี่
ใช่เผื่อเขากินแบบกินผสมกันอะ
ชีวิตอะ
นี่เหรอ นี่เหรอ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
นี่เหรอ
เออ
อืมมันนี่ก็ไอ้นี่เฮี้ยนเลยเนี่ย มา วิตามินเลมอนแล้วมันผสมกับอะไร สองถ้วยอะพี่
เออน้องเห็นมันน่ากินอยากเย็นเย็นสดสดชื่นเย็นรสเฉาก๊วยอยากลองดูว่ามันเก็บรสเฉาก๊วยจริงไหม
แม้ว่าพี่ชายผมจะพิสูจน์นะว่ามันจะสดชื่นจริงหรือเปล่า จะไม่รับผิดชอบนะครับถ้าไม่สดชื่นจริงอ่ะ นี่ก็พอมั้ง แดกกันมาแดกรถเรา
ไม่ต้องใส่เต็มหรอก
นี่เรียกว่าสูตรเลี้ยวสูตรเลี้ยวเลี้ยวเลยเดี๋ยวขับแล้วเลี้ยว โอเคครับตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับบ้านพักไทยเนี่ย ไม่ถึงบ้านพักแล้วนะครับตอนนี้เรากำลัง renovate นะเป็นการ renovate น่าจะทำเกิดทำอะไรในส่วนนี้นะ ที่ไหนของการ renovate ครั้งนี้ครับ
ครับ
ที่ไหนของการ renovate ครั้งนี้พี่คิดว่า
อะไรครับ
คิดยังไงกับการ renovate
โอ้ยลำบากครับวันนี้
ของไว้ในห้องนี้ก็ได้นะ
เออ
เชิลๆนะนั่งเชิลนะ รอพี่ๆหมักหมูนะ ผมมาไปดูนะโอ้เดี๋ยวกล้องนะตอนนี้ตากล้องนั่งไว้นี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่ อ้าวไฟมอดแล้วเนี่ยไม่มีค้างคาวด้วยนะเดี๋ยวไปพาไปดูข้างล่างดีกว่าว่า
ไอพี่น้องเขา
หมักหมูหมักหมูหมักหมู
ถ่ายวีลองนะวีลอง
เดี๋ยวลองพี่ ดูข้างล่างนะข้างล่างทำอะไรกันบ้างนะ อ๋อตอนนี้ออกไปซื้อของข้างนอกกันนะครับเอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะปิดไว้แค่นี้เดี๋ยวรอตอนที่ทำในจังหวะที่ทำหมูนะนี่ภาพโดยรวมนะครับประมาณนี้ โอเคครับเจอกันนะครับ โอเคนะครับและตอนนี้เป็นเวลา ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงวะจำไม่ได้นะแต่ว่าตอนนี้ประมาณสองทุ่มสองทุ่มนิดๆตอนนี้เราก็ตั้งวงกินหมูกระทะอ่าแล้วก็ปิ้งย่างกันชิวๆนะนั่งชิวๆวันนี้ไม่มีการนอนเกิดขึ้น อ่า อ่ามามามาเดี๋ยวตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ใครใครเชื่อเบอร์โทรอยู่ไหมพี่เพื่อนผมไหม
เข้าเลยเน้นนะเข้าเลยเน้นปิ้งย่างเอาไว้เดี๋ยวว่าเดี๋ยวพอมันจะมีเข้าสู่เกมที่แบบว่าดิ้งดิ้งเดี๋ยวเรามาว่าตรงนั้นตอนนี้ปิ้งย่างรออะไรให้มันเสร็จสับก่อนนะแล้วเจอกัน
วันนี้เราแขวนผ้าตรงนั้นมันจะเปียกไหมไม่เปียกนะถ้าไม่สาด
ข้าวไข่เจียวไปนะทุกคนเลยนะตอนดูตอน
ข้างหลัง ไม่ เดี๋ยวค่อยเอาเวลาถ่ายพี่
ตอนนี้ ตอนนี้พี่ทนหรือเชฟของเรากำลังเอามีดมานะเพื่อจะมาหั่นหมูนะเดี๋ยวมาลองดูกันว่า
ไฟไหม้ไฟไหม้
จะเป็นยังไงในขั้นตอนต่อไปนะนี้ก็
โอ้โหไม่เลย
นะชิวเรื่อยๆนะ
โอ้เกิน
อันนี้วาง ได้ โอเคตัดไว้แค่นี้ก่อนนะแล้วก็
เอาละครับ ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อ
ค่าเที่ยงคืนห้าสิบสี่
จะตีหนึ่งนะ เที่ยงคืนห้าสิบสี่นะครับ เรามาดูนะครับ
เรามาดูพิธีกรเรา
ว่าพิธีกรเราหายไปไหน
ผมไม่กลัว ผมไม่กลัว
นี่ครับพิธีกรครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวแดงเป็นฮักเลยครับ จริง อะไรนะ เคเดียว จริงเหรอ หวานเจี๊ยบเราไปดูข้างนอกกันครับ นะครับก็มีบางคนถ่าย เอ็ม วี อยู่แล้วก็ มีนอนกันไปแล้วบ้าง แล้วก็นี่ครับ สังสรรค์ก็สนุกกันหน่อย หวานเจี๊ยบแล้วเราเจอกันครับ
เอาเอายังไงยังมีกี่ฝา
ซึ่ง ยี่สิบฝา อันนี้โดนไปแล้วยี่สิบ
ตาไม่เปิดเลย
ยังไงครับ
น้องซีแค่บอกว่าซีโรล่า พี่ให้ไปนอนฝันดีเลยน้องแต่
โลกไม่ทันได้เล่นเลย
หวานเจี๊ยบ
สิบฝากับห้าฝาน้องเอาอะไร
เลย
อ้า
โอ้ย
ลิ้นสักสีบางคำคอสักสีบางคำคอพี่ชอบเอา
เฮ้ยพี่ว่าห้าพอไม่ไหวไม่ไหว
ไม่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 อาบออาบอ
ผมไหวผมไหว ไหวดูตาผม
กูแขน
ดูตาผมผมยังไหวอยู่เลย
กูแขน
เมื่อกี้ยี่สิบ
ใช่
ได้มาสิบฝาสุดท้ายมา
สิบฝาสุดท้ายนะรอบตัดสิน
อย่าเพิ่ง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 
ได้
ผมจับให้ไหม
ไม่ได้หรอก
กล้าไม่ได้
ไม่กล้ากูกู
ขอ
มึงเต้นไม่ได้หรอก
เอาหอยยกได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ยกไม่ได้เอายกเอามายก
เฮ้ยเองเองวัดเลยเองวัดเลย
ได้ยกยกมายก
ไม่ทำไมไม่วัดอ่ะ
วัดไหม
ไหนดูดิดูดิดูอ่ะแล้วเองดูดูไหนดูดิของเองอ่ะ เองดูของเองดิ อ่ะอ่ะหายใหม่ดิหายหายหายเลยเออแล้วเราก็ขอขอขอให้กันลองดูไม่ตานี้ยกไงลองลองหายดูก่อนดิว่าใครจะชนะ
เอาหายหายนะหายนะโอเค
อ่ะ อ่ะเราเราลองขอให้กันว่าใครจะชนะ โอ้โหพี่บอกแล้วให้วัดเองพี่บอกเองแล้ว
วันโอ้ย
ไอ้เชี่ย
วันเอ้ย
วันพี่บอกเองแล้ว
เรียบร้อยอะ
วันเอ้ยมาวัน วันมายังไง วันยังไงดีน้อง ตาสุดท้ายกี่กี่แก้วสิบสิบแน่ใจไหม
ขอหลังครับ
ได้น้องเอาสับเลย จัดต่อจัดต่อ
เอาผมขอยกครั้งหนึ่งเอาขอยก
ไม่ไม่ได้อยู่อ่ะน้อง
ขอเดียวเดียว
เอาฝาฝาเนื้อฝาฝาเนื้อ
ฝาเดียวเอาเพี้ยฝาเดียว
ขึ้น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 
เออได้ได้
เอาครึ่งฝาได้มา
เยอะ
วันเลยพี่มึง
มามาให้กูเปิดไหม
เอาได้มึงแต่อะไรก็ไม่รู้
เอาแล้วเอาแล้ว
วอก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 ถ่ายวอกไว้
เออ
number one กู
เฮ้ยอย่าตายอย่าตายอย่าตายเสียเสียเสียไอ้เต้ยเต้ย
ไม่ใช่น้อง
ปิดแล้วปิดแล้ว
ใช่ใช่
เสียหายนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูจ่ายโซนสาวไปตั้งเยอะไอ้เหี้ย
ตอนนี้ครับ จากผู้ชนะนะครับ
พี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
ล้วงล้วง
เดี๋ยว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 ขอ
ในห้องน้ำไหมในห้องน้ำไหม
ขอตามใจแป๊บนึงขอตามใจแป๊บนึง
ถ้าเดินในห้องน้ำเราเราค่อยโยกอันนี้ออกมันไม่เหม็นนะ ที่นอน ขอห้องน้ำก็ได้ไหม
ไปไปห้องน้ำข้างใน
ลุกก่อน
นิดเดียวนิดเดียว
ลุกก่อน
เชตอนนี้นะครับผมเปิดกล้องเองนะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงนะเราดูแต่ละคนยังหลับปุ๋ยแต่ตอนนี้อ่ะหัวเรือเราตื่นแล้วนี่ <laughs> โอ้ย เออ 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 ฝนเพิ่งซาซานะ วันนี้ถ่าย เอ็ม วี ประมาณตรงนี้นะ นี่ถ่ายจากจุดที่เรายืนอยู่ประมาณนี้นะ บรรยากาศโอเคนะ ฝนตก เย็นๆนะ ชิวๆนะหัวเราชิวๆ <laughs> ประมาณนี้นะคนเดี๋ยวยังไงมาอัพกันอีกทีนะว่าเป็นยังไงนะ <laughs> โอเค ตากล้องตากล้อง ตากล้อง แฮนด์ซ้ายหน่อยแฮนด์ซ้ายหน่อย แฮนด์ซ้ายหน่อยแฮนด์ซ้ายหน่อย เออ <laughs> เดี๋ยวว่ากันนะฮะ พร้อมถ่ายยังพร้อมถ่ายยังเนี่ยวันนี้ไม่ได้ล้างหน้าเลยนะ อาบน้ำไหมครับ
ไม่เอาครับโดดทะเล
เดินทะเลแล้วนะ
เป็นเรื่องนะ
เอาตะวันอาบน้ำเสร็จแล้วครับชื่นไหม
โอ้ยเป็นเรื่องแล้วนะ
สดชื่นไหมครับ
ชื่อครับ
เออไงมาแล้วไงมาแล้วไง
รู้จักไหมรู้จักไหม รู้จักไหมชื่ออะไรเนี่ยรู้จักไหม รู้ไหมกูใคร
คิงบอล
เออคิงบอลรู้จักไหม มึงก็ไม่รู้จักหรอก
อืมคนนี้พร้อมตลอดคนนี้พร้อมตลอดคนนี้เขา standby ตลอด เปิดแล้วเขาเอาตลอดคนเนี้ย
มึงเดินไปทางไหนวะไอ้เปียก ทะเล
เดี๋ยวไปทางนู้น
ตรงนี้
มีทางป้ายเออเมื่อเช้านะผมแม่งเดินมาทะเลนะแล้วไอ้เหี้ย
มีพัดลมเป่าหัวไหมวะ
หมาแม่งวิ่งไล่ผมอ่ะกับกับพี่เบียร์ แม่งแย่จัดเลย นี่คนนี้เขาเติม feel แล้วเติม feel แล้ว
อ๋อ มึงเจอ อ่า ไอ้หน้าส้นตีนนะ มันปั่นนาทีอยู่ดีที่อะไรมันไม่รู้ ฝนตกตกไปด้วย
ไปแม่ง
ไม่รู้อะ
ไหนโชว์หน่อยดิ นี่นะชิวนะครับชิว ทำกิจกรรมยังว่างนะเมื่อกี้ผมเหนื่อยนิดหน่อยนะ วิ่งแข่งไก่เต้ยนะให้หน่อย นี่ครับ <laughs> เฉย นี่นะ ดูว่าลูกทีมผมรีบแค่ไหนนะ เขาจะยกล้อโชว์นะ เขาจะยกล้อโชว์ เขาจะยกล้อโชว์นะคอยดูให้ดีแล้ว เอส เค แอล นี้การแต่งตัวชิวๆที่พร้อมจะหลาวลงทะเลนะ มึงพร้อมหลาวไหมเนี่ย มึงพร้อมหลาวใช่ไหมมึงแต่งตัวมาอย่างเงี้ย
มัน
เอา เราไปหลาวที่ทะเลไหมล่ะ ฮะ เฮ้ยอะไรเมียไอ้เหี้ยไอ้วันเกงกีฬามึงยังไม่ได้ใส่เลยนี่ ฮะ เอาเลยยกเลย เอางี้เราจะไปกันเท่านี้แล้วเราจะไปเผชิญหน้ากับหมาที่ผมเจอตอนเมื่อกี้นะเอาไหมล่ะ เดินไปเดินไหมล่ะ เดินไปเผชิญหน้ากับหมา
ไปดิอยากบัน
อยากบันเหรอ กะรอดคนเดียวเลยดิหมาวิ่งเร็วด้วย มึงกะรอดคนเดียวเลยใช่ไหม แค่นั้นปิดกล้องไว้เท่านี้เดี๋ยวรู้ว่าเราจะไปทะเลไปอะไรหรืออะไรยังไงเดี๋ยวว่ากัน โอเคครับและตอนนี้นะครับกล่าวพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสามนาทีนะตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลนะครับตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะนี่พวกเราก็มาไม่รู้ว่าจะเป็นการหรือว่าจะเป็นการชิวอะไรนะครับ วันนี้ก็ แล้ววันนี้เดี๋ยวจะกระซิบบอกว่าเดี๋ยวนี้ จะมีคนหลาลงน้ำนะ ในงานนี้ในงานนี้ เอาดูให้ทายครับการแต่งตัวใครที่น่าจะน่าจะมีโอกาสหลาลงน้ำมากที่สุด
คนนี้แน่เลย
เอาดูข้างหลังนะครับ โอเคนะเดี๋ยวจะมีอะไรมากกว่านี้เดี๋ยวจะมาอัพลงนะครับ ตอนนี้นะครับพวกเรากำลังจะกระโดดทะเลแล้วจะเป็น moment ที่แบบว่าคือดูไปดูทางโน้นดูคนโน้นดูคนโน้นที่ปลายนะอยู่ที่ทะเลแล้วนะแต่ไม่ลื่นสักที ไม่ลื่นสักทีเดี๋ยวพวกเรามาเหนือเลยมาหลังแต่มาเหนือใช่พี่ฤทธิ์
น้องจัดเลย เอาลงไปด้วยเลย
ได้เหรอ
ได้เดี๋ยวพี่มีเสื้อให้เปลี่ยน เยอะ
ไอเดีย ได้เวลาวิ่งอะถึงเวลาแล้ว
ตั้งตั้งเอาเลยถามถามก่อนว่าเอาโทรศัพท์มาไหมถ่ายรูปให้หน่อย ดูก่อนมีโทรศัพท์ไหม
ไอ้ละพวกเรามาจับมือกันดีโดยสามคน
มาดิมาดิมาดิ
มาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ต่อรองเท้ารองเท้ารองเท้า
เอานะครับเป็นคนถ่ายช็อตนี้ให้ดีดูช็อตที่เรา
จับตัวนะจับตัวนะ
ลง ยูทูบ ทีมเรื่องกางเกงในขาดนะ แมวเล่นนะครับผมไม่ได้ใส่กางเกงในขาดนะ
ไปนะครับเอา
วันทูครับ
ต่อไป ไปไปไป
ไม่ว่าจะล้มไม่ว่าจะล้ม ขึ้นมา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 
ใส่บ้าใส่บ้าใส่บ้า
ใส่เสื้อเลยใส่เสื้ออย่างเงี้ยเลย
เป็นเรื่องแล้วไงเป็นเรื่องแล้วไง อ่าจังหวะนี้นะครับกำลังจะโดดน้ำเราไปแล้วยังไง ยังไงกระโดดน้ำยังไง ฟังนะครับฟังแรปเปอร์ฟังแรปเปอร์หนุ่มนะครับ
เหี้ยกูไม่ได้กูหันดูนู้นนะมันจะได้เห็นอะไรด้วยที่กูเห็นแต่ฝั่งนู้นอะไม่มีเหี้ยอะไรฝั่งนู้นอะ
เหลือแค่หัว
เฮ้ยหนักหนักยัง
เหลือแค่หัว
ไอ้เหี้ยหนักยังวะ ไอ้เหี้ย
เป็นเรื่องเหลือแค่หัวแล้วไงอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องเลยไง
อุ้ย
นี่นะครับเป็น vlog vlog ของ แรปเปอร์หนุ่ม
เนี่ยแค่นี้ไหนสัตว์ครึ่งขากูไม่มีแรงเลย
แรปเปอร์หนุ่มแรปเปอร์ชายคนหนึ่ง ที่เราจะสิ้นพระชนม์ ว่าตรงนมอ่ะมันต้องเพิ่มอ่ะมันยังขยับตัวได้เลยเปียกอ่ะ
ทำไมกูจะขยับตัวไม่ได้
ว่าตรงนมต้องทำนมใหม่ต้องทำนมใหม่ ไอ้เต้ยกบดิ
กูเป็นบุคคลของมึงเหรอ
เป็นเรื่องแล้วไงแรปเปอร์หนุ่มตอนนี้โดนฝังทั้งเป็น
อารู้ดูเดี๋ยวเป็นไงบ้างพ่อ
อ่าเดี๋ยวกูช่วยด้วย
ขอดูหน่อย ขอดูรูปทีขอดูเอ้ยอย่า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  ขอดูรูปที คลิปจะเป็นพิธีกรสัมภาษณ์หน่อย
จังหวะนี้จังหวะนี้นะครับ เป็น แรปเปอร์หนุ่มคนหนึ่งนะครับกลายเป็นนางเงือกไปแล้วโดนฝังทั้งเป็น แล้วมีหางด้วยนะครับดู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 
นี่ขอมีหาแบบพี่หน่อยนะไปฝ่ายฟ้า
หางตากัดอะเพชร
เฮ้ยเหี้ยเข้าหูแล้ว ช่วยดิ
แล้วมึงให้มือกูนะมึงเกี่ยวไว้
ตอนนี้นะครับช่วงเวลาอัดเพลง ไทย เอ็ม วี ไทย เอ็ม วี นะครับ ถึงขั้นตอนลื้อนะครับ
ลึกนะเอ้ย
ลื้อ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 
เฮ้ยน้องบอลหาย
ลื้อไปแล้วลื้อไปแล้ว
เอายกขึ้น ลุก เนี่ยโอ้ยลึกจัดโอ้ยลึกจัดขุดหลุมลงไปด้วยนะ
ลื้อนะครับนี่คือการลื้อ
ไม่ผลักหลังขึ้นมา
ขั้นตอนลื้อ
ไม่ผลักข้างหลังขึ้นมา
พี่มากำลังใจครับ
อุ้ยอะไรกูวะ
ไอ้เต้ยดันก่อนเลย
เอาอีกเอากูอีก
อ่าครับก็ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ
ตอนนี้บ่ายสองบ่ายสามครึ่ง
กี่โมง บ่าย บ่ายสองสามครึ่งตอนนี้เริ่มถ่าย เอ็ม วีแล้วเมื่อกี้เพิ่งเล่นน้ำกัน คลาสสิกคลาสสิก ก็เราไปชิวๆกันแบบนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอน เลิกกองนะ โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายทำ
ไม่ไม่ไม่ถ่ายรูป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  กูมาแทรกพร้อมกับวีแล้วจีใครก็รู้กินหลอดอยู่โนบีบีดีกำลังฟอร์มทีมและเพื่อนของกูมันกำลังตีลีนคนที่บ้านดูถูกว่าเป็นปีกูไม่สนใจเพราะน้ำลายมันฟรีไอ้ที่กูรู้ว่ากูทำมันได้กูโคตรมั่นใจเพราะกูมีไม้จี กูไม่ใช่เด็กแซ่แล้วมึงสงสัยว่าอะไรอยู่ในแบงค์กูนอนเช้าตื่นมาตอนนี้ตากูมันไม่สู้แสง มึงได้แค่สงสัยว่าทำไมกูถึงมีตังค์ใช้เสือกอยากเป็นเหมือนกูแต่มึงไม่ทำเหี้ยอะไร มึงก็มาเพื่อผลประโยชน์อะไรที่มึงแค่ว่ากูไม่โกรธมึงยังพูดอะไรไม่พอตอนนี้พวกกูยังโหดอ่ะ กูกำลังโฟอยู่กับไอ้ที่
ไม่มีใครเข้าใจก็คิดว่ากู
มึงเป็นใครสักที กูจะทำสักทีกูเป็นใครกูไม่เอาฟักบีตอนเวลาตีห้าและชีกองเงินกูกองทัพมีทำมันรู้จักมึงจะโดนไม่จะต้องกลัวมันจะโดน
ช้ากูไม่ฆ่ามึงหรอกใส่ของได้หมดไม่มีปลอมไม่ได้หลอกอย่าทำแบบกูถ้ามึงยังดูไม่ออกพูดมากอย่าปากอย่ามาหลอกแถมลูกปืนไปแบบไม่ได้ปอกกู
เอาละนะครับงานถ่ายว่ากองนะงานงานถ่ายว่าสุดท้ายที่แถบอาร์แถบเฮาแถบเฮา ประมาณนี้ อืม ก็ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะจะพูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิมว่าบรรยากาศก็ยังครึมๆนะเหมือนฝนตกแต่จะเป็นเพลงแก๊งที่ดีที่สุด เราลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวลองดูข้ามตอนที่ถ่ายมีกันเลย